อ่ะเจาะลึกทั่วไทย inside Thailand กลับมาแตะประเด็นการเมืองเรื่องพรรคการเมืองกันสักนิดหนึ่ง
ค่ะ
ไปกันที่พรรคเพื่อไทยดีกว่า
ใช่แล้วอืม
ถ้าพูดถึงพรรคเพื่อไทย ก็ต้องพูดถึงหญิงหน่อยคุณหญิงสุดารัตน์
คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์แม้จะลาออกไปแล้ว
ครับ
อืม
คุณหญิงสุดารัตน์เริ่มจากไขก๊อกจากตำแหน่งประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์พรรคเพื่อไทยก่อน
ยุทธศาสตร์ นำร่องก่อน
ในเวลาต่อมา ตัดสินใจ ตัดขาดเลย
อืม
ไขก๊อกจากสมาชิกพรรคเพื่อไทยเป็นสัญญาณสุดท้ายถ้าไขก๊อกจากสมาชิกพรรคนี่จบละ
อืม ค่ะ
จบละ
อืม
ไม่เหลือเยื่อใยสุดท้ายละถูกไหมฮะ
ก็จบละ อืม
ทีนี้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 อะไรคือประเด็นอะไรคือสาเหตุที่ ต้องทิ้งพรรคเพื่อไทย
อืม
แบบ ตัดขาดกันไปเลย
คือลาออกอ่ะ
ตัดขาดกันไปเลย หนึ่งในหลายประเด็นก็คือหนึ่งในหลายประเด็น ก็คือ มันมีหลายเรื่องนะ
อืม
แต่เรื่องที่เป็นฟางเส้นสุดท้าย และเป็นหนึ่งในหลายๆเรื่องก็คือ คุณหญิงสุดารัตน์เดินสายไปช่วยผู้สมัครนายกอบจหาเสียง
ในหลายจังหวัด
ถูกต้อง
อืมจะเลือกแล้วไง
ถูกต้อง
ยี่สิบ ธันวานี้แล้วไง
ถูกต้อง
อืม
ทีนี้คุณหญิงหญิงหน่อยเนี่ยไปช่วยหาเสียงให้กับผู้สมัครนายกอบจทั้งคนที่
สมัครในนามพรรคเพื่อไทย
สมัครในนามพรรคและบุคคลที่พรรค
พรรคไม่ได้ส่ง
ไม่อนุญาตให้สมัครในนามพรรคจะใช้ชื่อกลุ่มอะไรก็ได้
อืม ค่ะ
ประมาณนั้นแต่รู้ว่าเป็นคนของพรรคแต่ไม่ให้สมัครในนามพรรค
อืม ใช่ คือไม่ได้ส่งในนามพรรคมีทั้งสองส่วนแหละ คุณหญิงก็ไปช่วยหมดทั้งสองกลุ่ม
คุณหญิงนี่เดินสายไปช่วยหมดเลย
เออ ไม่เว้นไม่เว้นเลย เป็นในนามพรรคก็ลงด้วย ไม่ใช่ในนามพรรคก็ไปช่วยด้วย
ก็เห็นหน้ากันหมดรู้จักกันหมดที่นี้
มีสายสัมพันธ์เดิมไง
ที่นี้ที่นี้ฝั่งสุดท้ายก็คือศูนย์อำนาจใหม่ในพรรคเพื่อไทย
อืม เขาไม่พอใจเขาไม่พึงใจแล้วเขาเคยเรียกผู้สมัครอบจบางคนไปเตือนแล้วด้วย
เขาไม่พอใจ เขาขู่ผู้สมัครนายกอบจ
ถ้า
ถ้าขืนเอาหญิงหน่อยไปช่วยหาเสียงเลือกตั้งนะ
ให้ อืม
จะตัดเชือกนะ
จะตัดเชือกไม่ต้องมาลงในนามเพื่อไทยอ่ะ
ตัดท่อน้ำเลี้ยงตัดเสบียงกลางตัดทุกอย่าง
ตัดทุกอย่าง อืม
จะเฉดหัวออกจากบ้านเลย
เออ แรงนะ ดูอย่างนี้ก็น่ากลัวนะ
โอ้โห โอ้โหหญิงหน่อยก็ไม่ไหวจะเคลียร์หญิงหน่อยก็ลาออกจากพรรคเลย
อืม โดนขนาดนี้อ่ะ
ไปตั้งพรรคใหม่เลย
อืม
ทีนี้ทีนี้ ขณะที่ ลาออกจากพรรคทิ้งพรรคแล้วนะ
ค่ะ
แต่หญิงหน่อยก็สุดยอดเลยหญิงหน่อยก็ยังเคลื่อนไหวทางการเมืองต่ออย่างต่อเนื่อง
ลาออกตั้งแต่ สามสิบ พฤศจิกายนนะ แต่ตั้งแต่ต้นธันวานี่นะ เดินสายหลายจังหวัดนะ
เดินสายไปช่วยผู้สมัครนายกอบจหาเสียงเลือกตั้งทั้งผู้สมัครที่สมัครในนามของพรรคเพื่อไทยและทั้งที่พรรคไม่ให้สมัครในนามของพรรคเพื่อไทยก็มี
สมัครในกลุ่มตัวเอง ใช่
อย่างเช่นอย่างเช่น
เอาไหนบ้าง
เมื่อวานเมื่อวาน
อืม
เมื่อวานหญิงหน่อย
ค่ะ
ก็ เดินทางไปที่จังหวัดน่าน
ค่ะ
ไปช่วยคุณนพรัตน์
ถาวงผู้สมัครนายกอบจน่านหมายเลขสามอืม
ในการหาเสียง
ใช่ค่ะที่วัดหัวเวียงใต้เมื่อวานลงพื้นที่อืม
มีอยู่จังหวะหนึ่งขณะที่นั่งไปในรถ
กำลังจะผ่าน
กับคุณนพรัตน์นะนะ
ค่ะ
ในจังหวะที่รถจะไปอีกที่หนึ่งแต่จังหวะที่วิ่งผ่านวัดหัวเวียงใต้เห็นชมรมผู้สูงอายุเขากำลัง
อืม ไร่รำกันใช่ไหม
รำวง
รำวงกันอยู่นั่นแหละ
รำวงออกกำลังกายกันอยู่รำวงไม่ใช่สันทนาการรำวงเพื่อออกเพื่อออกกำลังกายนั่นแหละ
ออกกำลังกายน่ะปรากฏว่าเสียงคุณหญิงก็ดังเลยเสียงดังบอกให้หยุด
หยุดรถตรงนั้นเลย หยุดรถตรงนั้นเลย
อืม
หญิงหน่อยควงคู่คุณนพรัตน์
ไปทักทาย
ลงจากรถไปทักทายชมรมผู้สูงวัย
ค่ะ
วัดหัวเวียงใต้
ใช่แล้วนี่เลยตามภาพที่ปรากฏ
เห็นภาพไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ ไปวิสาสะกับบรรดาผู้สูงวัยถ่ายรูปร่วมกัน
อืม
โอ้โหเรียกเรตติ้งจากคนแก่ได้ระดับหนึ่งทีเดียวเห็นไหม
นี่นี่นี่ได้กลุ่มใหญ่เลยนะถ่ายรูปเป็นคณะเลย
ถ่ายรูปคู่เลย เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม
ได้ใจได้ใจ
แต่เมื่อวานที่ไปเหยียบจังหวัดน่านไม่ใช่แค่นั้นที่ที่น่าสงสัยน่าน่าน่าสังเกตไหมคุณนพรัตน์เนี่ยสมัครนายกอบจจังหวัดน่านในนามพรรคเพื่อไทยนะ
ค่ะ
ถูกไหม
อืม
จังหวัดน่านนี่ส่งด้วยนี่ ใช่ใช่ส่งด้วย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 
อืม ค่ะ
ส่งในนาม ก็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 ลาออกจากพรรคแล้วแต่ยังไปช่วยผู้สมัครในนามพรรคหาเสียงเออดูสิรุกกับพรรคเพื่อไทยจริงๆสุดยอดเลย
ค่ะ อืมใช่ ใช่พรรคเพื่อไทยส่งคุณนพรัตน์นะอันนี้ชัดเจนนะ
ทีนี้ทีนี้เมื่อวานขณะที่ไปถึงจังหวัดน่านนะ สุดยอดสุดยอดเคล็ดวิชาจริงๆหญิงหน่อยก็
อืม
ก็ก็ไลฟ์สด
อืมธรรมดา
ผ่าน เฟซบุ๊ก ของหญิงหน่อย
ใช่พักหลัง
ชี้ชวนให้คนไทยไปเที่ยวจังหวัดน่าน
อากาศน่าเที่ยวไงช่วงนี้เมืองน่าน
อากาศน่าเที่ยวไปช่วยช่วยกันหน่อยไปเที่ยวเที่ยวกันหน่อย
เออโปรโมทการท่องเที่ยวไง
โปรโมทการท่องเที่ยวให้กับจังหวัดน่านไม่แค่นั้นไปจูงมือคุณหมอชลน่านศรีแก้ว
เออ
สสจังหวัดน่านพรรคเพื่อไทยมาเป็นตัวประกอบฉากด้วย
เออ
นั่นแน่
นี่ไงอยู่คู่กันด้วยนี่ไง
อ่ะดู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 อ่ะดูดูดูอ่ะดูดูไปดูคลิปหน่อยไปดูคลิปหน่อย
อ่ะดูเลยดูเลย อ่ะฟังกันสักนิด
เป็นครั้งแรกในชีวิต
เป็นครั้งแรกนะคะ ที่ได้มาถึงบ่อเกลือขณะนี้อยู่ที่ไหนคะเอาแนะนำตัวก่อน แนะนำตัวก่อน
ผมหมอชลน่านครับเป็นผู้แทนราษฎรจังหวัดน่านนะครับเขตได้อยู่เขตสองนู่นฮะนี่พื้นที่เขตสาม
จังหวัดจังหวัด
จังหวัดน่านครับ
ไม่ใช่อำเภออำเภออะไรบ้างเขตสอง
มีเวียงสานาน้อยนาหมื่นบ้านหลวงแสนสุขแม่เจริญ
อ๋อ นาน้อยนาเหม็งแม่จริงอ่าค่ะ
ครับผมณัฐพงศ์สุปิยศิลป์นะครับ ก็เป็นสสน่านเขตสามนะฮะก็จะ
บ่อเกลือนี่
ในเขตพื้นที่ก็จะเป็นมีอำเภอปัวอำเภอเชียงกลางทุ่งช้างสองแคว
พอแล้วพอแล้ว
เฉลิมพระเกียรติแล้วก็
โอ้โห
บ่อเกลือ
เออไลฟ์สดพร้อมสสเพื่อไทย
คลิป คลิปจากการไลฟ์สด คลิปนี้มันบอกอะไรในทางการเมือง
เออพร้อมสสเพื่อไทย
มันบอกว่ามันบอกว่าหญิงหน่อยแม้ไขก๊อกจากสมาชิกพรรคเพื่อไทยก็ยัง powerful บารมีก็ยังเจิดเจิดจรัสยังมีออร่าอยู่ในตัวเยอะยังเหลือออร่าในตัวเยอะ
อืม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
กระทั่งสสพรรคเพื่อไทยยังกล้า เข้ามาอยู่ในกล้องเข้ามาร่วมซีนเป็นตัวประกอบ เป็นพ็อปประกอบฉาก
คุณหมอชลน่านไม่ได้อยู่ในเขตนี้ด้วยนะเขาบอกอยู่โน่นเนี่ยแสดงว่าไกลไม่ได้อยู่ในเขตบ่อเกลือก็ยังมาอยู่ณที่นี้ด้วย
คิดดูครับศูนย์อำนาจใหม่ในพรรคเพื่อไทยนี่จะอ้วกสงสัยเห็นคลิปนี้ก็คงอ้วกไม่ออกเหมือนกันเนี่ย
อยากรู้ไหมไปคุยกับคุณหมอชลน่านเลยดีกว่าไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวอีกนิดหนึ่งนิดหนึ่งไม่แค่นั้นนะหญิงหน่อยก็ยังไปช่วยคุณเฉลิมขวัญ
<laughs> เออเอออีกนิดนึงอีกนิด ค่ะ
ไปช่วยคุณเฉลิมขวัญหล่อตระกูลซึ่งสมัครนายกอบจ
ค่ะ
จังหวัด
กาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์ในนามพรรคเพื่อไทย
ใช่ค่ะ
ลาออกแล้วนะยังไปช่วยผู้สมัครในนามพรรคเพื่อไทยที่กาฬสินธุ์หาเสียงอีก
นั่นเมื่อวันที่หก
วันที่หก
วันที่หกลงพื้นที่กาฬสินธุ์
วันวันที่หกธันวานะ
ใช่หกธันวาเนี่ยแหละลาออกสามสิบอันนี้หกธันวานะคะจริงๆถ้าดูกันนะมีอีกหลายจังหวัดนะที่ลงไปพื้นที่ด้วยอ่ะ
ลาออกแล้วนะ ลาออกแล้วนะ โอ้โหสุดยอด
แต่ว่าคุณเฉลิมขวัญนี่ลงในนามพรรคเพื่อไทยนะ
ถูกต้อง
เออลงในนามเพื่อไทยนะ
ดังนั้น ดังนั้นเราจะต่อสายไปที่คุณหมอชลน่านศรีแก้ว
รองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะคะสวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีครับคุณหมอ
อืม
ครับคุณอมรรัตน์คุณดนัยที่เคารพครับ
ค่ะ
คุณหมอชลน่านฟันธงตรงประเด็นเข้าสู่เป้าหมายเลย
เออ
ศูนย์อำนาจใหม่ในพรรคเพื่อไทยเขาก็คาดโทษใครต่อใครเยอะแยะกันไปหมดใครไปสังฆกรรมทางการเมืองกับหญิงหน่อยจะจะเฉดหัวออกจากบ้านแล้วคุณหมอชลน่านกล้าไปร่วมกล้องร่วมคลิปร่วมซีนไปไลฟ์สดกับหญิงหน่อยไม่กลัวศูนย์อำนาจใหม่เขาเขาจะดุเอาเหรอครับคุณหมอ
ไปไลฟ์สด
ประเด็นเอาตรงประเด็นเลยนะครับประเด็น
ใช่
ค่ะ
ที่หนึ่งเนี่ยต้องเรียนกับคุณอมรรัตน์กับคุณดนัยว่าผมเองไม่ได้เป็นรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยไทยแล้วนะครับ
เออ
ครับ
อืม
ในกรรมการบริหารชุดใหม่นั่นประเด็นที่หนึ่งนะครับ
อ่าเหรอคะ
ครับครับ
อ่าไม่ได้เป็นนะอืม
ประเด็นที่สองเนี่ยคำถามว่ากลัวศูนย์อำนาจใหม่เขาจะไล่ออกจากพรรคเพื่อไทยหรือไม่
ครับ
ประเด็นนี้ชัดๆเลยครับไม่เคยมี ลักษณะเป็นทางการหรือลายลักษณ์อักษรที่ใช้คำว่าศูนย์อำนาจใหม่จะ
ครับ
ไม่สนับสนุนหรือ หรือคาดโทษคนที่ไป
ครับ
ไปร่วมกิจกรรมทางการเมืองกับ
ครับ
ต้องขออนุญาตเอ่ยนามคือคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์นะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งอันนี้นี่ผมเองก็สอบถามโดยตรงกับทางศูนย์กลางอำนาจหรือผู้บริหารพรรค
ครับ ครับ
ค่ะ
ก่อนที่จะ เรียนเชิญคุณหญิงมาที่จังหวัดน่านเนี่ยนะครับ
อืม
อ๋อเรียนเชิญ
โดยข้อที่จริงแล้วเนี่ยเราเราเรียนเชิญท่านมาก่อนก่อนที่ท่านจะลาออกนะครับ
อืม
อ๋อค่ะ
แต่ว่าหาโอกาสและจังหวะเวลานี้ค่อนข้างยากมาก
อืม
เผอิญโชคดีก็คือว่า โปรแกรมเดิมเนี่ยท่านจะเดินทางไปจังหวัดอื่นในภาคเหนือนะครับ
อืม
ไปพักผ่อนกับครอบครัวท่านท่านมีโปรแกรมอยู่แล้ว
อืม อืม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 
แปดเก้าสิบแต่เพอจังหวะมันมีปัญหาเรื่องโควิด
ครับ ครับ
นะครับท่านก็เลยเปลี่ยนเป้าหมายมาที่น่านเราเองก็
ครับ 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 ครับ
สนับสนุนเรื่องของการ ท่องเที่ยวพักผ่อน
ครับ
ครอบครัวของท่านนะครับเนี่ยนะเป็นผู้แทน
โอเคครับ ครับ
ที่เคยทำงานร่วมกับท่านไม่ว่าจะเป็นผม
ครับ ครับ
และก็ท่านสสณัฐพงศ์นะครับ
ครับ
แล้วก็ท่านสสสิรินธรเองก็ก็รับรู้รับทราบแต่ท่านติดภารกิจนะครับ
อืม ครับ ครับครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องเรื่องเรื่องศูนย์อำนาจที่จะจากพรรคเนี่ย ผมเชื่อว่ามันเป็นแค่เพียงข่าวนะครับ
เป็นแค่เพียงข่าวไอ้เรื่องคาดโทษคนที่ไปสังฆกรรมทางการเมืองกับหญิงหน่อย
ค่ะ อืม
เป็นเป็นเป็นแค่ข่าวไม่จริง
ไม่จริงเหรอคะ
ผมผมไม่ได้ฟังกับหูตนเองนะครับก็ได้ทราบข่าวมาอย่างนั้นผมก็ยังถามตรงๆกับทางทางทีมผู้บริหารพรรคว่า จริงหรือเปล่าที่ไม่อนุญาตให้เชิญคุณหญิงมาช่วยรณรงค์หาเสียง
ครับ
ทางผู้บริหารพรรคเองนะครับก็ตอบทำนองว่าไม่ได้ไม่จริงเพียงแต่ต้องการทราบว่า
ครับ ครับ
เชิญไปที่ไหนไปเมื่อไหร่อย่างไรจะได้จัดมาตารางโปรแกรมของพรรคได้ถูกจะได้ไม่ซ้ำซ้อนกัน
ครับ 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 ครับครับ
เขาจะตอบอย่างนั้นเลยนะครับ
อ๋อ
โอเคครับครับ
ก่อนที่ผมจะจะเรียนเชิญมาเนี่ย
ครับครับเอาคุณหมอชลน่าน เคยได้ยินข่าวไหมครับว่าคุณมังกรที่ร้อยเอ็ดถูกดุแทบตาย
อืม
คือคือประเด็นนั้นผมก็ได้ฟังมาเหมือนกันครับว่า ว่าคุณมังกรเองหรือผู้สมัครที่ทางอีสานเนี่ยพูดมาทำนองนั้น
ครับ
พูดมาทำนองนั้นแต่ผมเองก็ไม่ได้ฟังกับหูและก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ดูในเนื้อข่าวข้อเท็จจริงก็ได้ฟังมาอย่างนั้นเช่นกันครับแต่ว่าทางเหนือไม่มีครับไม่มีครับ
ครับ อืม อืม อืม
ทางเหนือไม่มีนะไม่มีห้ามใช่ไหมคะแสดงว่าหลังจากนี้เราอาจจะเห็นภาพที่มีการเชิญคุณหญิงสุดารัตน์ไปช่วยลงพื้นที่ยังทำได้อยู่ใช่ไหมคะ
อืมอืมอืม อืม
คือคือต้องต้องเรียนอย่างนี้ครับเราเราเชิญก่อนที่ท่านจะลาออก
อืม
อ๋อเชิญก่อนอยู่
อืม
เราเชิญไว้ก่อนเลยครับแล้วก็จัดตารางจัดโปรแกรมกันว่า
แล้วก่อนสามสิบอืม
อืม
จะท่านจะไปจังหวัดไหนบ้างมีสส
อืม
ของพรรคนะครับที่ถูกห้ามหาเสียงเนี่ยนะครับ
ฮะ
ค่ะ
อืม
ถูกห้ามหาเสียงช่วยผู้สมัครอบจเนี่ย ก็ไม่รู้จะออกทางไหนก็ต้องเชิญผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องที่เขาไม่ห้ามนะครับทางพรรคมาช่วย
ห้า ห้า
ทางพรรคก็จะจัดเป็นทีมใหญ่ต้องทีมเล็กมั่งแล้วก็
อืม
มีส่วนหนึ่งก็ระบุชื่อคุณหญิงเพราะว่าคุณหญิงแกคุ้นชินกับการเดินทางทางการเมือง
ครับ
อย่างที่น่านนี่ท่านก็มาบ่อยครับมาทำเรื่องเรื่องของไอ้โครงการข้าวสารทำก็มามาทำที่น่าน
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยในมุมของการเมืองแล้วเนี่ย
ครับ
คุณหญิงเองก็น่าจะน่าจะ ถูกจริตนะครับกับกับการเมืองที่น่าน
ครับ ครับ
หรือทางอีสานมากที่สุดก็ก็มุ่งเป้าไปตรงนั้น
ครับ
ค่ะ
ส่วนพรรคก็จะมีจัดทีมไม่ว่าทีมใหญ่หรือทีมเล็กนะครับแต่ทีมใหญ่นั้นเป็นลักษณะทีมปราศัยหาเสียงครับ
ครับ
เราต้องระดมคนมาฟังปราศัยซึ่งที่น่านเนี่ยผลิตไม่ใช่อย่างนั้นครับมันก็มีความลำบาก
ครับ ครับ โอเค
ก็เลยก็เลยไม่ได้เชิญทีมใหญ่นะครับ
ครับ ครับ ครับครับเมื่อวานเมื่อวานหญิงหน่อยไปเหยียบจังหวัดน่านก็สองวาระวาระหนึ่งก็ช่วยโปรโมทการท่องเที่ยวจังหวัดน่านไลฟ์สดล่ะ
อืม
มีคุณหมอชลน่านเป็นดาราประกอบฉากด้วยอีกด้านหนึ่งก็ไปช่วยคุณนพรัตน์หาเสียงนายกอบจซึ่งคุณนพรัตน์ก็สมัครในนามของพรรคเพื่อไทย
อืม
แต่หญิงหน่อยเองก็จะตั้งพรรคของตัวเองขึ้นมาอีกอีกอีกหนึ่งพรรค ทางผู้ใหญ่ในพรรคเขาไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอฮะ
ผมผมไม่แน่ใจในประเด็นนี้แล้วผมก็สอบถามสอบถามคุณหญิงด้วยตัวเองด้วยนะครับว่า
ครับ
ข่าวที่จะตั้งพรรคเป็นจริงหรือเปล่าอย่างไรท่านก็
ค่ะ
อืม
บอกว่ายังยังไม่ได้คิด
ยังไม่ได้คิด
แต่อาจจะมีคนอื่นให้ข่าวไปแต่ตัวท่านเองยังไม่ได้คิดเพราะว่าช่วงนี้หลังจากที่ลาออกจากพรรคแล้วทำกิจกรรมแบบทางการเมืองแบบค่อนข้างโล่งท่านก็พูดอย่างนั้นนะครับ
อืม อืม
อืม
ประเด็นประเด็นว่าท่านมาช่วยเพื่อไทยเนี่ยท่านก็บอกว่าท่านก็มีความผูกพัน
ครับ
นะครับไม่ได้ไม่ได้ยึดติด
ครับ ครับ
ช่วยอะไรได้ก็ช่วยนะครับ
ครับ
ค่ะ
เราก็เห็นว่าผู้หญิงเองเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
สามารถช่วยหาเสียงได้แต่ตัวผมเองกับท่านสสณัฐพงษ์นี่ถูกห้าม
ครับ ครับ อืม
ไม่ให้ไปช่วยนะครับสังเกตกิจกรรมหาเสียงนี่จะไม่มีไม่มีสสเข้าไปเกี่ยวข้องนะครับเราจะ
อ๋อเพราะเดี๋ยวมีผล
ประเดี๋ยว
ต้อนรับ
ไงเพราะ
มันจะผิด
เฉพาะ
ส
กฎหมาย
พาท่านไป
สมันจะ
ประเดี๋ยว
เที่ยว
ผิดไง
จะผิดกฎหมายโอเคเข้าใจเข้าใจ
สสไม่ได้อืม
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
เอ๊ะ
เราจะพาท่านไปเที่ยวไปทานอาหารเท่านั้นเองครับ
โอเค
ภาพผมกับ
อืมแต่ไม่ได้ช่วยหา
ครับ
ท่านสสณัฐ
เสียง
ครับ
พงศ์ก็
ครับ
ก็จะเป็นทำนองนั้นเมื่อวานท่านเองก็ให้เกียรติจังหวัดน่านนำเที่ยวนะครับเป็นจุดที่เขาเรียกบ่อเกลือโบราณ
ครับ
อืมค่ะ
ที่อำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่านนะครับ
ครับ
ค่ะค่ะ
ครับ ครับครับแล้วคุณหมอชลน่านครับเห็นผู้หลักผู้ใหญ่บางคนในพรรคเพื่อไทยก็ปรารภ ดังๆได้ยินกันหลายคนนะครับปรารภว่าเอ๊ะ หญิงหน่อยใช้จังหวะเลือกตั้งนายกอบจครั้งนี้เดินสายอย่างนี้ ด้านหนึ่งคล้ายกับว่ายังมีใจอยู่กับคนของพรรคเพื่อไทยแต่จริงๆแล้วแต่จริงๆแล้วเป็นการปูฐานปูทางเรื่องพรรคการเมืองใหม่ของคุณหญิงเอง
ให้กับตัวเอง ของตัวเอง
ดังนั้นดังนั้นดังนั้นต้องเคลียร์กันให้ขาด
อืม
คือคือประเด็นประเด็นปูทางทางการเมืองใหม่เนี่ยอันนี้ก็เป็นข้อสันนิษฐานได้ครับ
เป็น
เป็นข้อสันนิษฐาน
อ๋อเป็นข้อ
เป็น
ได้ทาง
สันนิษฐาน
ข้อสันนิษฐาน
การเมือง
ได้
ได้
นะครับ
อ๋อมีโอกาสสันนิษฐานแบบนั้นได้
แต่ว่าเผอิญมันเป็นลักษณะอย่างผมเนี่ยมันเป็นลูกติดพันครับ
อ๋อโอเคเอาเอา
เออ
เป็นลูกติดพันที่
เอาเอา
นัดไว้ก่อน
เราเชิญท่านไว้ก่อนแล้ว
เอา
ค่ะเข้าใจได้
จังหวะโชคดีที่ท่านหาเวลาได้ช่วงแปดเก้าสิบ
ห้า
ก็เลยมาที่น่าน
อืม
ห้า
หลายจังหวัดยังบอกว่าทำไมไปน่านหลายวันจังเลยที่จังหวัดอื่นเนี่ยไปวันเดียวท่านก็บอกว่าท่านมาเที่ยวพาครอบครัวมาพัก
ห้า ห้า ครับ
อ๋อ อยาก
ครับโอเค
ผ่อน
มาเที่ยวเมือง
โอเค
นะ
น่าน
เอาเอาเอา
ครับมาทั้งสามีและลูกทั้งสามนะครับมาหมดเลย
ครับ ครับครับ
ค่ะ
เป็นจังหวะโชคดีครับ
คำถามสุดท้าย คำถามสุดท้ายคุณหมอชลน่านคำถามสุดท้ายครับเมื่อวานสมาชิก
ครับผม
พรรคเพื่อไทยลาออกอีกห้าคนนะครับนำทีมโดยคุณภูวนิดาซึ่งก็ต้องถือว่าเป็นหน่อเนื้อเชื้อไขเป็น
อืม ภูวดา
ดี เอ็น เอ ขนาดแท้ของไทยรักไทยนะฮะ หลังจากนี้ยังจะมีอีกไหมครับและตัวคุณหมอชลน่านจะอยู่กับใครครับ
ไขกล่อง
หลังจากนี้จะมีอีกไหมเนี่ยผมไม่แน่ใจครับเพราะว่าทีมที่ลาออกส่วนใหญ่ก็จะเป็นทีมเพื่อไทย พลัส ซึ่งซึ่งต้องทำงานกับคุณหญิงเป็นหลักนะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วท่านสสภูวนิดาเองก็อยู่กับคุณหญิงมาตลอด
ตั้งแต่
ครับ
ตั้งแต่เลือกตั้งครั้งแรกนะครับตั้งแต่ปีสี่สี่มาเนี่ย
แรกใช่
ครับ
ใช่ค่ะ ตั้งแต่เริ่มทำการเมือง
ในนามไทยรักไทย
ครับ
อืม
แล้วตัวผมเองเนี่ย ขณะนี้ก็อยู่เพื่อไทยครับ
ค่ะ และอนาคตล่ะคะ
อยู่เพื่อไทยก็ยืนยันกับคุณนายคุณอมรรัตน์ว่าผมอยู่เพื่อไทยคือการที่เราจะเลือก
ครับ ครับโอเค
พรรคการเมืองเนี่ยหนึ่งมันเป็นอุดมการณ์ครับ
ครับ ครับครับ
ค่ะ
ผมเองเนี่ยไม่เคยคิดจะเปลี่ยนพรรคย้อนพรรคเพราะว่า
ครับครับ โอเค โอเค
อ่ะ
ถึงแม้จะถูกถูกยุบพรรคมาก็ยังอยู่ในนามไทยรักไทยเพื่อไทย
โอเค
อ่ะชัดเจนคุณหมอชลน่าน
อยู่ ประเด็นที่สองเนี่ยการจะเปลี่ยนพรรคเนี่ยนะครับมันขึ้นกับปัจจัยสามปัจจัยครับคุณนายครับ
คือ
ครับ
หนึ่งพี่น้องประชาชนครับ
อืม
ประชาชน
สองพรรคและก็สามตัวผู้ตัว ตัวผู้เปลี่ยนเองว่าจะเห็นอย่างไรอะครับ
โอเค
อ๋อโอเคอ่ะ
ได้ได้ได้ก็
ชัดเจนดีค่ะ
เรื่องนี้สตพเรื่องนี้ต้องตามไปดูวันนี้ขอบพระคุณมากคุณหมอชลน่านขอบพระคุณครับ
ด้วยความขอบคุณครับคุณอมรรัตน์คุณนายครับยินดีครับครับผม
ขอบพระคุณนะคะ ค่ะขอบพระคุณนะคะคุณหมอชลน่านศรีแก้วค่ะจากพรรคเพื่อไทยนะคะเดี๋ยวพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้ามาว่ากันต่อเลยนะคะ
ขอบพระคุณครับ